สวัสดีครับพี่น้อง นะครับวันนี้ผมจะพามาขุดหัวมัน นะครับ ผมก็ <laughs> ดูไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่า ต้นไหนเขาขุดได้แล้วต้นไหนเขา ยังขุดไม่ได้นะครับปลูกตั้งไว้ เป็นปีแล้วมั้ง นะครับเป็นปีได้แล้วปลูกตั้งไว้ นะ ก็ ผมเลยให้ กำลังพลลูกน้องคนอีสานนะครับเขามีวิชาชีพตรงนี้อยู่แล้วนะครับบางคนก็เคย บางคนก็เคยทำงานเกี่ยวกับแปลงมันสำปะหลังอะไรต่างๆนะครับเขาเขาจะรู้นะครับว่า ไอ้ต้นไหนมันมีหัวอะไรยังต้นไหนมันมันแก่แล้วหัวมันแข็งแล้วมันใช้ได้ไม่ได้นะครับเพราะว่า คนจำพวกนี้เขาประสบการณ์เยอะนะครับผมก็เลยเลือกเอาแต่คน ฝั่งอีสานมานะครับก็มาขุดต้นมันกัน นะครับ
โอ้ต้นใหญ่นี่แน่นอนเลย
นี่นะครับก็ เริ่มขุดกันนะครับ
มันปีมันแห้ง
<laughs> ก็มัน อ่ะ
นู่นรากไว้นู่น
ปลูกไว้นานพอสมควรแล้วนะครับนี่ นี่ใหญ่วันฟันอย่างเดียวนะครับขุดก้อยว่ากันฟันก่อน <laughs> ชอบฟันนะครับ
นี่อยู่ในทรายเลย
แต่มันมันมีมันโดนนั่น มันมีหัวอยู่นั่น
ไปเบิ่งแล้วอีพ่อ
อันนี้สายด้วยนี่นั่นน่ะ
นั่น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 ใต้สายเออนั่นเนี่ย
นั่นนั่น ดินเหนียวเลยนั่นโอ้มัน
นั่น
นั่นนั่นหัวมันตรงนั้น
ดอกบัว เอาได้ไหม
ฮะเอาอะไรครับ
ดอกบัว
อ๋อได้ได้ครับ
ดอกบัวเอาได้เอาได้
ไปใส่ในบ่อปลา
อ่าเอาได้เลยเอาได้เลย ได้ได้ได้
เดี๋ยวค่อยมาเอา
ครับได้ครับ
ใส่ในบ่อปลา
นี่มีเซลครับพี่น้อง มีเซลมีเซล
มันเอามือไปยัง
สารพลานนี้ไม่ได้เลยนะครับนี่ นี่นี่ไอ้คนนี้เซลอยู่เมื่อกี้นี่ <laughs> แฟนคุณแผนไม่ไม่รู้นะครับ ผมนี่ไม่กล้าเลยครับพี่น้อง นี่หัวหน้าเผ่า
โอ้ย
<laughs> นี่คนนี้หัวหน้าเผ่า <laughs> เออ
โอ้ย รักกับพ่อแหละ
อ่ะเดี๋ยวก็มาดูกันพี่น้องว่าจะมีหัวไม่มีหัวมาลุ้นกัน
นี่มีแล้วนี่หัวใหญ่
นะครับ หัวใหญ่บ่
กินแล้วครับ
โอ้เจอแล้วครับพี่น้องนี่ นี่นะครับสมไทยมีช่องด้วยชื่อช่องอะไรนะ
ช่องสมไทยเดริสครับ
สมไทยเดริส
ครับ
นี
สม่ไทยเดริส
มีคนติดตาม
กำลังเริ่มทำครับ
อ่าเริ่มตามเริ่มตามมีคนติดตามหลายคนแล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับนี่สอนง่ายๆนะทำพรามทำได้ทุกอย่างครับเห็นไหม
อ่า บ้านอยู่ไหนนะบ้าน
อยู่สุรินทร์ครับ
สุรินทร์นี่อ่าคนสุรินทร์นะครับ
คนสุรินทร์ อยู่บ้านเดียวกับหมอผีครับ
<laughs> อยู่บ้านเดียวเพชรหมอผี
เพชรหมอผี
จ่าเห็นเมื่อกี้นี่มันมีหัวที่ว่ามันนั่นอยู่ด้วยเมื่อกี้อ๋อมันขาดใช่ไหม
ครับ
เออฝั่งนู้นด้วยเมื่อกี้ นี่ขึ้นมาแล้วพี่น้อง
แล้ว
หัวใหญ่ขาดนะครับได้แต่หัวเล็กขึ้นมา นี่นะครับ นี่คนนี้คอยคุมเชิงอย่างเดียวครับคุมเชิง <laughs> นี่
จับเก็บตัวนี้
ทางถึงนู่นเลยเนี่ย
ดินมันไม่ร่วนเหมือนกับเอ่อที่ว่าเขาปลูกแบบนู้นนะ
ดินมันอะไรมัน
ถ้าเขาปลูกเป็นอาชีพนี่ดึงขึ้นมานี่มันจะนั่นแต่ว่าอันนี้ดิน
ยกร่องแล้วขุดง่าย
เก่งเก่งมาเก็บเอาเจ้าเอาถุงมาใส่
ใช่ อันนี้ดินภาคใต้มันออกจะเหนียวเหนียวหน่อย นี่นี่ครับพี่น้อง
อ่ะต่อดีดิ ของมันของมัน
ดูพอสมควรนะ
นี่ ตอนนี้ขึ้นไปทั้งนี่หมดเลย
เออเขย่าเขย่านี่นี่
เอาพี่พี่
นี่ที่ผมเลือกคนอีสานมานี่เขาเขาทำเป็นครับพี่น้อง
ด้วยความเชี่ยวชาญ
นี่เขาทำเชี่ยวชาญ
ชีวิตอยู่
ถ้าผมจะเลือกคนภาคใต้อ่าคนอิสลามมานี่เออเขา
กับไร่กับสวน นี่ครับได้ขึ้นแล้วเห็นไหม ดูนะครับหัวใหญ่
โอ้ใหญ่บ่ โอ
นี่นะครับอัน้นี้ก็จะหลายปี
ดูพี่น้องโอ้ โอ้ใหญ่โตเลยหัวนี้นะครับ
ไม่น่าจะได้
นี่
หัวหนึ่งนี่มันทางออกหมดนี่มาหัวนี่
เลยมั้ง
นี่ดูครับ
โอ้ยที่ละเจ้าคนที่ละเจ้า
อ๋อมันหักออกด้วย
นี่มันคนออกจาก
ไอ้ที่หักนี่เราต้องไล่ตามใช่ไหม
ใช่ใช่นี่ดูแล้วเห็นแล้ว
อืม นี่ ฝั่งนู้น
หัวหนึ่งต่างหาก
ฝั่งนี้ฝั่งนั้นตรงนู้นด้วยเออที่เจ๋วคุยอยู่ด้วยนี่อ่าได้มาแล้ว
แต่ นะ
นี่ครับพี่น้อง
เอาความคิดละไปพูดรอบไม่
อ่า
นี่ พูดเครื่องต้นใหญ่นี่ออกเลย
นี่อันนี้ออกง่ายตัวใหญ่อันใหญ่เลย
นี่เดี๋ยวพี่น้องดึงนี่ได้ออกมาแล้วนี่ครับ
นี่ ตัวแข็งเลยนี่ครับกำลังอ่อนเลยนี่
นี่ กำลังอ่อนกำลังน่ากินนี่ที่ผมเลือกคนอีสานมามาขุดนี่เพราะเขาชำนาญการก็มีวิชาอยู่ก่อนแล้วอ่ากลับไปบ้านก็อยู่แต่กับไร่มันไร่ข้าวนะครับ
กำลังอร่อย
แล้วนั่นออกแล้วพูดพูด
ก็ อ่าอยู่แต่สวนกับไร่เสร็จแล้วเขาอ่าเขาเขาทำอยู่ตลอดนะครับประสบการณ์มันไม่เหมือนกันนะครับผมก็เลยเชื่อมั่นในฝีมือเนี่ยให้เขามาเลือก นะครับยังคิดเมนูไม่ออกเลยครับพี่น้องว่าจะเอาไปทำอะไรนะครับ มันอะไรนะเขาเรียกนี้มันล่าเหรอ
มันห้านาทีครับ
ฮะ
มันห้านาที
มันห้านาที ทำไมเขาเรียก
มันห้านาที
ทำไมเขาถึงเรียกมันห้านาที
มันห้านาทีนี่คือเป็นมันที่ <coughs> เขาเอามาทำขนมมันสุกง่าย
ง่าย ห้านาทีก็กินได้
อ๋อสุกง่าย
ครับไอ้มันสำปะหลังอย่างหนึ่งก็คือมันตอนนั้นจะเป็นมัน
อ่า
มันแป้งมันที่ว่าทำส่งโรงงานนะครับ
อ๋อ
อันนั้นเขาไม่นิยมกินเพราะว่ามันจะแข็ง
เออ นี่ผมไม่มีความรู้เรื่องมันเลยพี่น้องนี่ไออ่าผมเห็นใบของมันยอดของมันนี่อ่าเห็นอ่าน้องๆเขาเอามา เก็บยอดมาเอามาลวกนะครับเอามาลวกทำน้ำพริกจิ้มกับแจ่วแจ่วบองแจ่วปลาร้าใดเห็นกินอร่อยเหมือนกันนะครับผมไม่เคยกินเลย
โอ้ยไม่เงี้ย นั่นพอพูนพูน
นี่ผมเพิ่งจะมากินเป็นภาคใต้นี่แหละครับ
เพื่อตัวนี้นี่มันมันได้ฟันต้นแล้วนี่ไอ้บนนั่น
ปักไว้อีกไหมไอ้ต้นของมัน
บักมันเงาต้นไม้
ฮะ เดี๋ยวปักไว้อีกนะ
เอากิ่งปัก
เออเอากิ่งมันปักไว้เดี๋ยวมันจะได้เป็นอีก อ่ะดู
นี่หูยาวแล้ว
อ่ะดูเออ
นั่นแหละ
อ่ะดูหัวหน้าวันขุด
<coughs> งัดเลย
นี่ นี่ครับดูวิชาของเขา
โอ
<laughs> นี่
โอ้ยจอบพังเลย
้ ย อายกูอาย
โอ
เดี๋ยว
คน้นี้
ย
จะย่อมีฟันออกเลย
โอ้ย กายหน้า เอฟ ซี จัง
ได้
เออ
ไหนจะดีเบิ้งเจ้า
เออ เอ
เอาละสิเอา
อ
เฮ็ดดีแล้วพอแล้วเอาแล้ว
หนึ่ง
จับจอบทีไรพังทุกทีนะครับพี่น้อง
ตายแล้ว
นี่ นี่นะครับดูเทคนิคการดึงนะครับดูเทคนิคการดึงนี่นี่นี่
เหลือข้างเดียวงัดขึ้น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่ นี่ครับผู้นี้ยังไม่มีครอบครัวครับพี่น้องยังอ่าอยู่คนเดียวกับกับกับแม่นะครับยังไม่มีครอบครัว
เอา
เออ
หักไม่ห่วง
เขาไปซักเขา
นี่
บอกก็นั่น
โอ้นี่
โอ้ยังขาดอีกใช่ไหม
ขาดสองหัวเลย
โอ้
นำ
ต้องต้องไล่ตามอีกนะครับไอ้ที่ขาดนี่ต้องไล่ตามนะ
มีด้านนั้นบ่ เหลือสองหัว
นี่ นี่หัวหน้าเผ่า
ใหญ่ ใหญ่แห่งวงการนี่
นี่หัวใหญ่ไหมครับพี่น้องดูเบอร์เลอร์เลยใหญ่กว่าขาผมอีกนะครับนี่ ทำได้หมดนะครับทหารพรานทำได้หมดนะครับกะว่าจะเอาไปต้มเอาไปทำขนมกินกันภายในกองร้อยนะครับ
บิมเกน
อืมดีมันอ่อน
นี่ไอ้ไอ้ที่ขาดก็ไล่ตาม
ไล่ตาม
นะครับ ไล่ตามนี่ขยับขยับอ่า
ครับออกแล้ว นี่เห็นไหมครับ
หลุดออกมาแล้วนี่นะครับก็พอสมควรกินคนเดียวสองคนอิ่มเลยนะครับนี่
ต้มอร่อยครับอันนี้ทำขนม ขนมหวานนี่ ปวดแซ่บ
นี่จ้ามันห้านาทีกับมันไอ้สำปะหลังมันจะแตกต่างเพราะตรงที่ก้านเนี่ยดูดูที่ก้านมัน
แตกต่างตรงก้าน แล้วไอ้มันห้านาทีกับอ่ามันสำปะหลังนี่ก้านมันแตกต่างกันยังไง
มันสีครับต่างกันที่สีบางไอ้ถ้าว่ามันสำปะหลังมันจะ
อ๋อ
สีมันจะสีออกขาวๆ
อ๋อ
อ่า อ่าถ้ามันห้านาทีมันจะสีนี้ครับ
อ๋อเข้าใจแล้วเออไม่เคยสังเกตเลยนี่นี่ดูครับพี่น้องความรู้ใหม่ความรู้ใหม่นะครับ
นี่ดูที่ก้านดูที่ก้าน นี่เห็นไหม
นี่ก้านมันจะออกแดงๆนะครับ
ครับผม
มันห้านาทีก้านมันจะออกแดงๆไอ้มันสำปะหลังนะครับมันสำปะหลังที่ที่เขาปลูกขายโรงงานนะครับก้านมันจะออกเขียวๆขาวๆ
ครับผมแต่ส่วนมากมันจะออกสีขาวส่วนมาก
อ่า อ่าใช่ นี่ครับ นี่มันจะออกแดงๆมันนี้นะครับก็ลองไปสังเกตกันดูบ้านใครมีนะครับว่าห้านาทีหรือว่าถาวร <laughs> อ๋อไม่ใช่ห้านาทีหรือว่าไอ้มันสำปะหลังขายโรงงานนะครับ
นี่หัวใหญ่ครับผม
นี่ นี่ขึ้นมาแล้วนะครับหัวใหญ่ นี่ นี่
กินกันทั้งกองร้อยเลย
แก่ไหมแก่ไหมอ่อน
อันนี้ก็ เริ่มจะแก่ครับ
เริ่มจะแก่แล้วนะครับแต่ก็
ครับแต่ก็
พระพันปีแล้วมั้งนั่น
ยังกินได้
กินได้
<laughs> อ่า
กำลังเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น
พระพันปีบ่
กำลังอ่า
แตกแบบ
ไอเป็นเนื้อไม้เหรอ
ไม่ไม่เป็นเหมือนเนื้อทรายครับเนื้อละเอียดละเอียดแบบสุก
อ๋อกำลังเป็นเนื้อทรายเป็นเนื้อละเอียดนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันกับเรื่องมันนะครับแต่ก็นี่นี่ได้พอสมควรแล้วนะครับก็
ตัว
ปลูกตั้งไว้นะครับฐานพลานปลูกตั้งไว้นี่นี่ดึงออกมาหัวหน้าเป่าดึงออกมาแล้วครับพี่น้องนี่
แม่
นี่ โอ้
โอ้ยลูกเลือดใช้ว่ามันติดของง่าย ลูกเลือดเขาก็นักเลือด
ยังมีอีกนะครับ นี่
งั้น
โอ้ยังมีอีกเยอะเลยที่ว่ายังไม่ตาม
พอแล้วมั้งพอแล้วนี่ร้ายแล้ว ฮะ
โอ้ยาวอยู่นะ
โอ้ถึงนี่เลย
โอ้อันนี้ยาวมากเลยพี่น้องดู ดูนะครับ ดูดูดู โอ้ยเป็นท่อนท่อนยาวมากเลยพี่น้อง
ไป จับจับจับปักแน่
ผมก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไม ชนเผ่าซาไกชนเผ่ามันนี่เขาไม่ปลูกมันแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์พวกเขา ให้ดูกันนะครับอยู่ที่พัทลุงนี้เองนะครับอยู่ที่พัทลุง ชนเผ่ามันนี่นะครับชนเผ่าซาไก
ตัวใช้ปุ๋ย
เริ่มงัดแล้ว
นี่นะครับยาวอยู่ครับพี่น้องยาวอยู่ แต่คนชนเผ่าชนเผ่านู้นก็กินมันแบบ มันนู้นนะครับเป็นมันป่านะครับเป็นมันป่า
เจ้ามาทม
มันป่าต้นมันจะมีหนามด้วยนะครับมันต้นมีหนามเขาเรียกมันอะไรนะ
ว่าเสือ
ฮะ มันอะไรต้นมีหนาม
เอาสองท่อนก่อนตรงนี้
มันเลือดเหรอ
มันเป็นไม้
มันมือเสือ
มันมือเสือ
เสียบไก่กันนะที่มันเป็นไม้เนี่ย
อ่าที่ว่าชนเผ่าก็กิน
นี่นี่จ้ะ ยอดมันสับปะหลังนี้เอาไปกินกับน้ำพริกได้
อืมเอาไปกินนะ
แล้วก็เอาไปล่อหอยได้นะนี่นะล่อหอยหอยชอบนะนี่
อ่าล่อหอย เออวันก่อนเปลือกทุเรียนเอาไปล่อทิ้งแล้วนะครับนี่ก็อันนี้ของแท้เลยครับพี่น้องอ่าของแท้เลย
นั่นแหละครับ ครับผมของแท้ล่อ ฝึกทุเรียนนั้น ล่อหอยก็ได้ปลิงก็ตายอ่าต้นมะละกออีกอย่างหนึ่งนะ
<laughs> เออ นี่ความรู้นะครับความรู้ล้วนๆนะครับลองไปทำดูครับได้ไม่เชื่อนี่พี่น้องดูดูใหญ่มากเลยนะครับเบอร์เลอร์เลยดูหนัก
โอ้แต่ โอ้เป็นงาใหม่แล้วนั่น
เริ่มเป็นไม้แล้วครับตรงนี้ก็กินไม่ค่อยอร่อยแล้ว
อ่าเริ่มเป็นไม้เริ่มเป็นต้นแล้วนะครับไอ้ส่วนนี้ยังเอาได้อยู่นะครับแต่ว่าส่วนนู้นยังไม่ได้ไม่ได้แล้ว
ครับ อืมเอาได้อยู่ส่วน ล่างๆหน่อย
นะครับ อ่าไอ้
อันนี้งางาที่ปลูกได้ตรงนี้
ไอ้นี่นี่อ่าต้นใบมันนี่ปลานะครับปลาเขาชอบกินปลาปลาตะเพียนไอ้ปลาชอบพวกกินผักกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เดี๋ยวจะไปปลูกย่างมองหัน เขาเดี๋ยวเขาโกดินขึ้นมาขึ้นทบคือเก่าเลยนั่น ว้าย เฮ้ยไผ่ เฮ้ย
นี่นะครับก็
อลองนี่ตัวอลองเขาด้วยเนี่ย
แจ๋วไปเลย นี่แจ๋วไปเลยนะครับเอาไปล่อ เอาไปให้อ่า ให้หอยกินนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นบ่อเหมือนกันนะครับเคยเลี้ยงเลี้ยงปลาเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเสร็จแล้วก็ตะข่ายมันรั่วก็เลยปล่อยตามธรรมชาติเลยอยู่ในนี้นะครับปลากดปลาไอปลานิล ปลาตะเพียนนะครับปลาหมออ่า นี่เดี๋ยวนี้มันอยู่ตามธรรมชาติ เมื่อก่อนนี้นู่นกว้างไปถึงนู่นเลยนะครับนู่นยาวไปถึงนู่น นะครับนี่ เห็นแบบนี้นี่ลองลงไปดูมันลึกนะครับพี่น้องลึกอยู่พอสมควร นี่เห็นไหม ขึ้นมาอีกนะครับ
เดี๋ยวของยัง
ขึ้นมาอีก
ได้แล้ว
นี่ ถ้าผมเอาคน
เดี๋ยวของยัง
ฝั่งภาคใต้มานี่คือเขา
เชียวเกือบได้เลย
ถอดขึ้นมานี่ก็ถอดขึ้นมาเลยเขาไม่ไล่
กับขยะ
นะครับไม่ไล่ตามหัวแต่นี่นี่ไล่ไล่ยันหมดเลยนะครับขึ้นมาทีละหัวทีละหัว
เดี๋ยวเดี๋ยว ยกมีดเดี๋ยว
นี่เสร็จแล้วก็
ถอดไม่ไหมจะได้กินอีกรอบหน้า
วิธีทดแทนนะครับ
เดี๋ยวพี่คุณยกสิ
นี่วิธีทดแทนนะครับก็ทดแทนใหม่นะครับก็ฝังตั้งไว้ใหม่นะ
ตาครับ
นี่
นี่นี่ตา
ตามันตามัน
อ่า
ต้องเอาขึ้นครับต้องเอาขึ้นข้างบนนะ
นี่นี่ตาอยู่นี่
อ่าใช่ใช่เทคนิคก็การฝังก็เอาตามันขึ้นนะครับดูตามันให้ดีนะครับอย่าหันหัวลง
ไม่ใช่เอาลงข้างล่างครับ
นะครับนี่ นี่ตามัน ดูง่ายๆนะครับ
อันนี้ตาคน
<laughs> นี่ตาคน <laughs> นี่นี่นะครับก็ฝังไว้
อืม
นะครับ แต่เราปักเอายอดลงนี่มัน มันจะไม่ขึ้นนะครับ ที่เขาบอกให้ดูตาเพราะอะไร นี่นะครับนี่ฝังตั้งไว้ง่ายๆครับพี่น้องง่ายๆแค่ปักตั้งไว้เดี๋ยวมันก็ขึ้นแล้วมัน นะครับ มันสำปะหลัง อ่าแป๊บเดียวได้ถุงใหญ่แล้วครับพี่น้อง นี่นะครับไปพอแล้วบ่ เออ
นั่นใส่ใส่เอาเอาบอลนั่นเด้อพี่ ไปใส่พอขึ้นขึ้นก่อนไปพอกับหัวหน้าเพชร
ไปแบกเลย
พอมีทำไมไง
เออ
หัวหน้าเผา
เออเดี๋ยวให้หัวหน้าเผาแบกนี่นี่ให้หัวหน้าเผาแบกอ่า หัวหน้าเผานี่ยืนยืนกุมเชิงอย่างเดียวแบกเลยหัวหน้าเผา
ต้องให้คนผอมๆหน้ามันจะได้มีน้ำมัน
<laughs> นี่นะครับ ดูว่า ไปกลับกัน
ไม่ไม่คนท้องคนท้อง
คนท้องนะครับ
เอ้าไม่ออกนี่นี่นี่มันกัด
<laughs> คนท้อง
เว้ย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 
<laughs> อ่ะไป อ่ะก็ขอจบคลิปมันตั้งไว้เท่านี้นะครับการขุดมันและก็ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับผมก็บางสิ่งบางอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็พามาสนุกกันนะครับไม่ได้มีสาระอะไรมากมายดีนะครับนะก็อยากถ่ายให้พี่น้องดูวิถีชีวิตเขาอยู่แต่ละวันเขาอยู่กันยังไง นะครับนี่ อ๋อข้าวมา นี่ก็ สำหรับวันนี้ก็ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากนะคร
คัรับขอบคุณครับ
บ